Uh, they came from this direction
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ของนานาสตอรี่ค่ะ
And this time they
วันนี้นานาก็มี
Kharkiv. Here's the city of Kharkiv.
เรื่องราวเกี่ยวกับความฝันแล้วก็เลขเด่นของเรียงเบอร์ของคำชะโนดนะคะ มาฝาก เอฟ ซี นะคะ
Russian Volunteer Corps
งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ค่ะ
of Shebekino.
ก่อนที่จะมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันหรือว่าใบเรียงเบอร์ก็ให้ เอฟ ซี กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้นานาด้วยนะคะ นานาจะได้มีกำลังใจค่ะ
Polish Volunteer Corps. They've almost captured a
โอเคว่ามาดูใบเรียงเบอร์ของคำชะโนดก่อนค่ะ
Now, the governor for the Belgorod
งวดนี้
has claimed
งวดที่ผ่านมานี่ก็คือออก หนึ่งสองห้าสองเจ็ดสอง
city of Shebekino, but if the city is only So this is the
รวยรวยก็คือให้เจ็ดกับสี่ค่ะ
destroying their own.
เซียนนิยมให้เจ็ดห้า
And we've even got
เทพทันใจให้หนึ่งหกแปดนะคะ
the regular Russian military. I don't think the
มณีนาคราชให้เลขเด่นที่หกค่ะ จับคู่ให้ก็มีหกหนึ่งหกสอง รากมะเดื่อก็คือ
are using the chaos
ให้
opportunity to steal.
รากมะเดื่อให้โชคให้ที่หนึ่งจับคู่ให้ก็มีหนึ่งหกหนึ่งแปด
See this as
แล้วก็ล่างนี้เป็นแปดก็คือจับคู่ให้ก็เป็นแปดหกแปดสามม้าคู่ให้เลขวิ่งสองจับคู่ให้ก็มีสองหกสองแปดค่ะ
Or the regular Russian outside the city. I found myself
สี่แฉกนี้ให้เลขเด่นที่หนึ่งนะคะ จับคู่ให้ก็มีหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหกสามตัวก็คือมีหกหนึ่งสองหกหนึ่งห้า
their kids with their bodies.
ถ้ำบาดาลให้เลขสองกับเลขแปดเป็นเลขวิ่ง จับคู่ให้ก็มีสองสี่กับสองห้าแปดสี่แล้วก็แปดห้านะคะ
This is the situation Damaging the psyche of our
พญานาคนี้ให้
parents are afraid,
เลขสี่กับเลขหก
practically crying every time.
จับคู่ให้มีสี่
Like the other cities in Russia,
สามสี่หก
Shebekino is part of the Russian Federation.
สี่ห้า หกห้า
We are asking for help.
แล้วก็ยามเช้า
Cool
ยามเช้านี่ก็คือให้
We have to use our own resources
วิ่ง แปดจับคู่ให้ก็มี
to evacuate our city,
สี่ แปดหกแปดนะ คะ
to leave the land on which we are
เต็งหนึ่งนี้
If they want war without rules,
ให้ เลขวิ่งที่หกสี่หนึ่งค่ะ
no, we're not
สองตัวก็มีหกสี่หก
warm civilians so they can leave.
หก หกเก้า
We'll give them six hours
สี่สี่สี่หก แล้วก็สี่เก้า
so they'll all leave and then we'll blow up all their cities.
หนึ่งสี่ หนึ่งหกและก็หนึ่งหนึ่ง สามตัวก็มีหกหนึ่งสี่
Afterwards, we'll rebuild them ourselves.
แปดหนึ่ง
The only way Russia could destroy an entire city is with a nuclear weapon.
หกนะคะ โคตร ฮิต
We're a year and a half into this conflict.
โคตรฮิตนี้ให้
Not apparent to you already.
เลขวิ่งที่ห้า
Comments on this channel.
หกแล้วก็แปดนะคะ
Russia is not going to use nuclear weapons.
จับคู่ให้ก็มีห้าห้า
Alienates the other nuclear powers, such as
มีหกหนึ่งมี แปดหนึ่งมีหก
India and China.
มีห้าหกมีหกสามมีแปดสาม
They might then try to say
มีศูนย์ห้ามี
directly get involved,
หกเก้ามีแปดเก้านะ คะ
use nuclear weapons.
พบค่ำนี้ให้เลขวิ่งเป็นที่เลขเจ็ด ให้แปดเจ็ดแล้วก็สองเจ็ด แล้วก็ ปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมานี้ ให้ ไม่ให้เลขวิ่งแต่ว่าจับคู่ให้เป็นหกแปดหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งสามนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแนวทางของหวยรายวันนะคะ มีตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนาจนถึงวันที่สิบหกมิถุนา
มาจากที่ไหน
สำหรับ
Where you
ใครที่ชอบ
So your answer.
เล่นหุ้นเล่นหวยรายวันนะคะ
อังกฤษ มาจากอเมริกา มาจากสเปน มาจาก
ให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการหาตัวเลขมาฝากนะคะ
ไปไหนมา So where you go? Where? ไปไหน
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของนานาค่ะ วันนี้นานาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี เป็นเลขเกี่ยวกับความฝัน เป็นความฝันของผู้ชาย คนฝันชื่อพ่อจ่อยค่ะ พ่อจ่อยก็ฝันว่า มีผู้หญิงอุ้มเด็กมาให้ ผู้หญิงนั้นก็พ่อจ่อยไม่รู้จักหรอกในความฝันน่ะ อุ้มเด็กมาให้พ่อจ่อยเด็กตัวเล็กๆแดงๆ ประมาณสักสองสามเดือนนี่แหละ แล้วพ่อจ่อยก็บอกว่าไม่เอาพ่อจ่อยอยู่คนเดียวพ่อจ่อยไม่มีนมให้กิน แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ตอบว่า ต้องเอาสิเพราะว่าเราอุ้มมาให้แล้ว ต้องเอาเด็กเลี้ยงไว้ แล้วผู้หญิงคนนั้นบอกว่าถ้าไม่มีนมพ่อจ่อยไม่มีนมให้กินก็ จะ อยู่กับพ่อจ่อยที่บ้านแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงเด็กช่วยพ่อจ่อย แล้วพ่อจ่อยก็อุ้มเอาเด็ก ความฝันของพ่อจ่อยก็สั้นๆค่ะ ฝันว่ามีผู้หญิงอุ้มเด็กมาให้แค่นั้น แล้วพ่อจ่อยก็บอกว่าความฝันก็ตีตามที่ฝัน ฝันเห็นผู้หญิงอุ้มเด็กมาให้ ผู้หญิงก็ตีเป็นสี่ เด็กก็ตีเป็นหนึ่งพ่อจ่อยเป็นผู้ชายก็ตีเป็นห้า พ่อจ่อยบอกว่า ตีเป็นห้าหนึ่งสี่ ถ้า ตัดเล่น สองตัวก็มี หนึ่งห้า หนึ่งสี่แล้วก็ห้าสี่ เผื่อว่าเลขความฝันของพ่อจ่อยนี่ จะถูกใจใครๆนะคะเพราะว่าพ่อจ่อยก็เป็นคนฝันแม่นนะคะ เน้นให้พ่อจ่อยเน้นๆให้ก็คือหนึ่งสี่เพราะว่าพ่อจ่อยชอบเลขหนึ่งสี่ค่ะ วันนี้นานาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับ วันนี้นานาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับความฝัน มาฝาก เอฟ ซี เพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ